คโตโลกาวิทุอนุตตโรบริสทามาสาริตสะท้าเทวมนุสานุงุตโตภคาวาติสวาคาโตภาควตาธมโมสันเทติโกอกาลิโกเอหิปสิโกโอปันญิโ ตาโภวิญโยเฮติสุปฏิปันโนภาควาโตสาวกสันโภปุปาติปันโนภาควาโตสาวกสันโภยายยปฏิปัน Yeah. Nice.